ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ก็ มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ใหม่นะครับมา รีวิว มาทำการ ประกอบนะครับก็คือ เลื่อย เป็น เลื่อยแบตเตอรี่ไร้สาย นะครับ ข้างในอุปกรณ์นะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับก่อนที่เราจะ นำมาประกอบ สำหรับชุดนี้ก็ได้แบตเตอรี่มาสองก้อนนะครับ ก็จะทำการประกอบนะครับ ก็ดูไปตามขั้นตอนนะครับเราก็จะใส่ ก็จะใส่แผงโซ่ นะครับเข้าไปนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับจากนั้นเราก็จะใส่ โซ่ สังเกตโซ่นะครับ ว่าเราจะใส่ด้านไหนนะครับให้ดูมุมนะครับ สังเกตที่ใบ ของเลื่อยด้วยนะครับ ใบของเลื่อยโซ่นะครับว่าปรับยังไง ให้เข้าระดับไหนนะครับให้อยู่ในร่อง ปรับให้อยู่ในร่อง จากนั้นก็ใช้ไขควงที่มาในชุดนะครับมาปรับ ที่ ตรงรู เพื่อให้ โซ่ ให้โซ่นะครับ ตึงนะครับ ไม่ให้มันหย่อน จากนั้นก็ ปรับตรงช่องนี้นะครับ ที่อยู่ด้านข้าง ก็จะมี ไขควง ปรับ หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่ถ้าว่าสายมันตึงมันเข้ากับฟันเฟืองไม่ได้ก็ ให้หมุนย้อนนะครับ ย้อนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อปรับให้ได้ นะครับเมื่อพอดีแล้วนะครับเราก็ เราก็จะ ใส่ ฝาครอบนะครับ ก็จับให้มั่นนะครับจับให้มันแน่นแล้วก็ ใส่ฝาครอบเข้าไป แล้วก็ หมุนให้แน่นนะครับแต่ไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าเราจะมาปรับ โซ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันเข้า ไม่ต้องตึงมากไม่ต้องหย่อนมากให้ได้ พอดีนะครับของ โซ่นี่ครับรูตรงนี้ที่ใช้ปรับ ใช้ไขควงนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา สังเกตดูดีๆว่าเราจะไม่ให้มันตึงมากไม่ให้มันหย่อนมากนะครับ ฟันของ ฟันของโซ่นะครับฟันเลื่อยของโซ่ก็จะอยู่ประมาณครึ่งๆนะครับ ระหว่างร่องคือไม่ออกมามากไม่เข้าไปมาก ก็ลองดูนะครับลองดึงดู ถ้ามันได้แล้วเราก็ดึงโซ่ดูว่า มันใช้ได้ไหมนะครับ ถ้ายังไม่ได้เราก็มาปรับใหม่ ปรับไปเลยนี่นะครับการเช็คนะครับต้องเช็คก่อน ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย จากนั้นก็ เช็คดูนะครับนี่นะครับถ้าปรับได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับสังเกตดูดีๆในการ ประกอบนะครับ จากนั้นก็เตรียมกาดนะครับ เพื่อจะมาประกอบนะครับกาดตัวนี้ก็คือตัว ป้องกัน พวก ขี้เลื่อย ที่เราจะตัดนะครับประเภท ตัดไม้ก็กันนะครับป้องกันฝุ่นนะครับที่จะพัดเข้ามา ก็จะมี รูอยู่รูเดียวนะครับ ก็ประกอบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ แต่ถ้าว่ามีคนช่วยก็จะง่าย ง่ายกว่านี้นะครับ การทำคนเดียวมันก็ ยังใหม่ยังใหม่อยู่ ก็ค่อยๆทำตามกันไปนะครับ นี่ก็เป็น แค่การสาธิตในการประกอบ เลื่อยแบตเตอรี่นะครับเลื่อยอเนกประสงค์ขนาด หกนิ้วนะครับ รุ่นนี้ก็ได้แบต มาสองก้อนนะครับแล้วก็ โซ่ เลื่อย สอง เส้นนะครับ ที่ได้ในช่วงโปรโมชั่นนี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับใส่แบต นี่ครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมี ตัวล็อก ด้านข้างเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับจะมีตัวล็อกอยู่ สังเกตดู ปุ่มนี่ครับนี่ตรงที่นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี เป็นตัวล็อกนะครับเวลาเราใช้เราก็ กดปุ่มแล้วก็กดที่ สวิตช์ เลื่อยก็จะทำงานนะครับถ้าเราไม่กดด้านข้าง ของปุ่มล็อก เลื่อยก็จะไม่ทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรก็รอติดตามกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ